วันนี้เราจะมาแจกสูตรและเทคนิคการตำส้มตำยังไงให้สีจัดจ้านแล้วก็ไม่เซ็งง่าย น้ำส้มตำสีข้นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ พริกที่ร้านใช้นะคะ จะมีพริกแดงแล้วก็พริกแห้งนะคะ เราใส่กระเทียมลงไป ผงนัวหนึ่งช้อนชานะคะ ตำตำพริกให้ละเอียดเลยนะคะ ยิ่งตำละเอียดสีส้มตำจะสวยดูนะคะ ยิ่งพริกละเอียดนะคะ สีส้มตำเราจะสวยนะคะ อ่า น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป เราจะใส่มะเขือเทศนะคะ เราจะตำมะเขือเทศก่อนนะคะ เทคนิคง่ายๆของตำปากเปิดนะคะ คือจะตำมะเขือเทศลงไปก่อน เพื่อให้น้ำมะเขือเทศออกเยอะๆนะคะ แล้วก็จะได้ความเข้มข้นมากขึ้นนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เปลือกมะนาวเพื่อความหอมนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะใส่น้ำมะนาวน้ำปลาน้ำปลาร้านะคะ เราจะโขลกเอ่อเบาๆนะคะ โขลกพวกมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยเบาๆให้มันแตกน้ำแตกเนื้อออกมานะคะ เพื่อที่จะให้ส้มตำเราเข้มข้นนะคะ อันนี้เราทำกินเองนะคะ เราก็เป็นคนไม่ชอบถั่วฝักยาวเขาจะไม่ใส่ถั่วฝักยาวนะคะ แต่ถ้าเราตำให้ลูกค้าเราก็จะใส่ถั่วฝักยาว ใส่น้ำมะนาวลงไปเลยค่ะ น้ำมะนาวแท้นะคะ น้ำปลานะคะ ปลายช้อนนะคะ เพื่อความหอมนะคะ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็น้ำปลาร้าข้นๆของเรานะคะ น้ำปลาร้าตำปากเปิดข้นๆของเราหอมๆนัวๆนะคะ
It's the mind-boggling, eye-popping, all new.
ทีนี้เราก็โขลกเบาๆได้เลยค่ะ โขลกเบาๆให้ทุกอย่างเข้ากันดูมาสังเกตดูนะคะ สั่งจะมีความข้นเลยนะคะ ข้นนัวเลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะใส่อันนี้ก่อน สีสันสวยงามนะคะ อันนี้เกาเหลาแซลมอนนะคะ เราจะใส่แซลมอนใส่อย่างนี้กันไปเลย ใส่จุกๆอย่างนี้กันไปเลยนะคะ แล้วก็คนต่อแซลมอนนะคะเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เกาเหลาแซลมอนนะคะ แบบน้ำข้นคลักอย่างนี้นะคะ เอาอ่อนขนมจีนมาคลุกเคล้าก็ยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่เลยนะคะ แล้วสูตรนี้เทคนิคนี้นะคะ ส้มตำก็จะไม่เซ็งง่าย ไม่คายเครื่องง่ายนะคะ แซ่บแบบนานๆไปเลยค่ะ ต่อไปนี้นะคะ ก่อนหน้านี้คือเราตำเกาเหลาใช่ไหมคะ เกาเหลาคือแบบไม่ใส่เส้นมะละกอ ทีนี้เราจะมาตำแบบใส่เส้นมะละกอกันนะคะ ว่าจะตำแบบไหนก็เหมือนเดิมค่ะ พริกนะคะ พริก แล้วก็สูตรของทางร้านเราก็จะใส่พริกแห้งคั่วให้หอมนะคะ คั่วไม่ต้องคั่วให้ไหม้นะคะ เอาแค่หอมนะคะ แล้วก็ไปปั่นนะคะ เพิ่มความหอม ผงนัวหน่อยค่ะ หนึ่งช้อนชานะคะ ไม่ต้องเยอะ ร้านเราใส่แค่นี้นะคะ เหมือน
เดิมค่ะ เทคนิคของเราก็คือตำพริกให้ละเอียดเลยนะคะ
ทำไมต้องตำพริกให้ละเอียดนะคะ ก็เพราะว่าถ้าตำพริกละเอียด สีส้มตำจะเด่นขึ้นมากเลยนะคะ แล้วก็ส้มตำของเราจะสีจัดจ้าน คือถ่ายรูปออกมาแล้วก็ลูกค้าถ่ายรูปก็สวย หรือว่าจะกินก็แบบมันน่าทานอ่ะ มันน่าทานกว่าตำพริกไม่ละเอียดอ่ะ
อ่ะทีนี้เราก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บ ตามด้วยมะเขือเทศ มะเขือเทศที่เราจะใส่ไปก่อนน้ำนะคะ เพราะว่าเราจะโขลกให้ให้น้ำมะเขือเทศออกนะคะ แล้วก็ตามด้วยถั่วฝักยาว ทีนี้เราจะโขลกทุกอย่างเบาๆนะคะ โขลกทุกอย่างเบาๆ น้ำมะเขือเทศ เปลือกมะนาวให้มันหอม มะนาวเราใช้มะนาวแป้นบ้านแพ้วนะคะ ถ้าใช้แป้นอย่างอื่นเสี่ยงต่อการขมนะคะ มะนาวนะคะ น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ที่ร้านเราใช้น้ำตาลนิดเดียวนะคะ เพราะว่าเพิ่มความหอมให้มีความหอมเฉยๆต่อไปเลยค่ะ
ไปนะคะ น้ำปลาร้าข้นๆนัวๆค่ะ น้ำปลาร้าข้นๆนัวๆของเรานะคะ นี่เลย เอกลักษณ์เฉพาะของตำปากเปิดก็คือน้ำปลาร้าของเรานะคะ คือจะครกไหนหรือว่าจะเทคนิคไหนนะคะตำง่าย ส้มตำไม่เซ็งง่ายนะคะ คนที่เป็น เอฟ ซี ตำปากเปิดจะรู้ดีค่ะ อ่ะ พอเราโขลกนะคะ ดูนะคะ สี สีส้มตำเรานะคะ ดูสีส้มตำเรานะคะ ดูน้ำดูความข้นนะคะ ส้มตำที่ดีนะคะ น้ำจะไม่แยกชั้นแยกเนื้อนะคะ อ่ะ อันนี้เราจะตำทันกันเองนะคะ มะหุงเหิมนะคะ ค่ะ ก็จะโขลกไปเลยค่ะ แต่เป็นแบบเป็นมะละกอเราจะโขลกไปเบาๆนะคะ แต่ถ้าเป็นพวกแบบแซลมอนอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ต้องโขลกนะคะ เพราะเดี๋ยวเนื้อน้องเขาจะเละนะคะ โอเค อันนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาดูสีกันนะคะ เราจะมาดูสีส้มตำกันนะคะ ดูค่ะท่านผู้ชม โอ้ น่ากินมากเลยอ่ะ หอม ปลาร้ากลิ่นมะนาว กลิ่นเปลือกมะนาว กลิ่นทุกอย่างคือมันแบบลง ตัวมากๆเลยอ่ะ นี่ค่ะ อ่ะ เราจะมาดูสีกันนะคะ ดูน้ำของส้มตำกันนะคะ ไม่แยกชั้นไม่แยกเนื้อนะคะ สีก็จะจ้านนะคะ อ่ะ อันนี้ค่ะ เคล็ดลับง่ายๆนะคะ การตำส้มตำเอาไปตำทานก็ได้นะคะ หรือว่าใครอยากจะไปทำเป็นอาชีพก็ได้นะคะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆจากตำปากเปิดนะคะ